ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ Create a System Image นะครับ หรือว่า Backup ตัว Windows ไม่ได้นะครับ ขึ้นโค้ดประมาณอย่างนี้นะครับ 0x80780119 หรือว่าจะโค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ในวันนี้จะมีประมาณสัก 3-4 วิธีนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ The backup fail นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้คุณคลิกขวาที่ตัว Windows นะครับ มาที่ Search พิมพ์คำว่า Command Prompt ครับ Command Prompt พอเจอคำว่า Command Prompt อย่างนี้นะครับ คุณอย่าเพิ่งคลิกก่อนนะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็มารันนะครับตัว as administrator อะไรเนี่ยนะครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า เสร็จพอรันคุณรันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะถามว่า yes คุณจะเปิดโปรแกรมนี้ใช่ไหม เราก็ yes เสร็จ เดี๋ยวผมต้องอธิบายสักนิดก่อนนะครับว่าให้เราพิมพ์นะครับคำว่า sfc scan now นะครับ sfc นี่นะครับ slash scan now นะครับ พิมพ์เดี๋ยวพิมพ์ลงไปหรือคุณจะ copy ลงไปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิป เสร็จแล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวตามมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องอธิบายก่อนคำสั่ง sfc scan now นะครับ จะสแกนแฟ้มระบบที่ได้รับการป้องกันทั้งหมดนะครับ และแทนที่แฟ้มที่เสียหายด้วยสำเนาที่ cache สำเนา cache นะครับ ที่เก็บไว้อยู่ในโฟลเดอร์ที่บีบอัดที่นี่นะครับตัวยืดตำแหน่งนะครับ แสดงถึงโฟลเดอร์ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ หมายเหตุนะครับ ห้ามปิดหน้าต่างนะครับ ห้ามปิดหน้าต่างก็คือห้ามกากบาทออกนะครับ จนกว่าการตรวจสอบจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้คุณรอให้มันเสร็จสมบูรณ์ finish ก่อนนะครับ คุณถึงจะคลิกกากบาทออกได้ พอคุณพิมพ์คำว่า sfc/scannow เนี่ยนะครับ แล้วก็เคาะ enter ที่แป้นคีย์บอร์ดคุณหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้องย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ ห้ามออกนะครับ จนกว่ามันจะสแกนเสร็จนะครับครับ ส่วนวิธีที่ 2 นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ พอคุณ sfc scan now เสร็จนะครับ ให้คุณลองไปคุณลองเข้าไปที่ตัวที่คุณจะตัว backup นะครับ คุณลองไป backup ตัว Create a System Image ใหม่นะครับ แล้วก็ทำตามวิธีที่คุณทำนะครับ ลองดูว่ามันได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีต่อไปนะครับสำหรับวิธีที่ 2 นะครับสำหรับการแก้ไขปัญหา ทำ backup Windows ไม่ได้ครับทำ System Image Windows ไม่ได้นะครับ ให้คุณมาสร้างจุด Restore Point นะครับ โดยการเข้ามาที่ This PC นะครับ แล้วก็มาที่ Property นะครับ พอ Property เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวซ้ายมือเนี่ยครับ System Protection นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็คือเข้าไปสร้างจุด Restore Point ไว้นะครับ เกิดว่าเครื่องมีปัญหานะครับ คุณก็สามารถ Restore จากจุดนี้ได้นะครับ คราวนี้ก็มาที่ System Protection นะครับ คราวนี้นะครับให้มาดูที่ Configure อะไรนี้ก่อนนะครับ ถ้า Disable นะครับ ให้อ๋อไม่ใช่ ให้คุณมาที่ Drive ระบบนะครับ Drive System นะครับ ให้คุณมาที่ Drive ระบบนะครับ ที่ไฮไลท์ไว้ แล้วก็ Configure เสร็จแล้วก็ถ้า Disable อยู่นะครับ ถ้าปิดอยู่ให้มา Turn on ครับ Turn on เสร็จแล้วตรงนี้เป็น Max Use นะครับ ขนาดที่เราจะใช้นะครับ ก็เอาสักประมาณนี้5% 7% 10%นะครับ แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ apply ถ้าคุณปิดอยู่นะครับ คุณไป turn on เสร็จแล้วก็ max use นะครับ ให้คุณเลือกเอาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ว่าจะสร้างจุด restore point ไว้นะครับ แล้วก็ apply โอเค apply โอเค เสร็จแล้วคราวนี้ให้มาที่ create ครับ create คราวนี้คุณมาสร้างจุด restore point ไว้นะครับ คุณก็ตั้งชื่อครับ เท่าที่คุณจำได้ตั้งชื่อแล้วก็ให้ดีก็ใส่เป็นวันที่ไว้นะครับ แล้วก็ create คราวนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่าเรียบร้อยแล้วประมาณ successfully อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเนี่ยครับเป็นวิธีที่ 2 ก็คือเข้าไปสร้างจุด system restore point ไว้นะครับ มันก็จะคืนค่าระบบได้เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีที่ 3 นะครับ วิธีที่ 3 ก็คือให้คุณคลิกขวาที่ตัว start ไอตัวคลิกขวาที่ตัว Windows นะครับ พูดผิดตัวทีครับ แล้วก็มาที่ Disk Management นะครับ คราวนี้คุณจะเจอเนี่ยนะครับ เจอหน้าต่างที่ว่า disk 0 disk 1 disk 2อะไรฮาร์ดดิสที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ คุณต้องการจะเก็บไว้ตรงไหนครับ แต่จริงๆตัว Backup นี่เขาให้ดีต้องน่าจะเก็บแยกไว้เป็นพวกไอ้ external นะครับ พวกฮาร์ดดิสภายนอกนะครับ เพราะว่ามันเวลาเราจะมากู้คืนระบบมันก็จะง่ายหน่อย ถ้าเราเก็บไว้ฮาร์ดดิสภายในนะครับ บางทีเกิดมันมีปัญหาอะไรนะครับ มันก็อาจจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่ามันเกิดเรา boot Windows ไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้ครับให้คุณมาถ้าเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็น drive F เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น external นะครับ ให้คุณย้ายข้อมูลให้หมดก่อนนะครับ ย้ายข้อมูลในตัว external นะครับ ย้ายไปไว้ส่วนไดรฟ์อื่นก่อนนะครับ แล้วก็ลอง format ดูสักรอบนะครับ ลอง format ดู แล้วก็เข้าไปทำไอ้ backup ใหม่นะครับ ว่าได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ ให้คุณลองมาแบ่ง partition นะครับ มาแบ่ง partition ในตัว external นะครับ แต่ external ปกติความจุมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ปกติเขาก็ไม่นิยมจะแบ่งกันนะครับ แต่ในที่นี้ถ้าเรามีความต้องการจะ backup ตัวไฟล์ System ไว้จริงๆนะครับ ให้คุณลองมาแบ่ง partition ดูนะครับ แล้วก็ลองเข้าไป backup ใหม่ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้มาดูวิธีสุดท้ายท้ายสุดนะครับ วิธีสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ผมเองก็ต้องบอกไว้ก่อน ผมก็ backup ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นโค้ดพวก backup fail นะครับ ไม่ได้ทำวิธีไหนก็ไม่ได้เหมือนกัน วิธีสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ให้คุณไปโหลดตัวนี้มาครับ AOMEI ครับ Backupper Standard นะครับ ตัวฟรีนะครับ วิธีการเข้าไปโหลดนะครับ ให้คุณมาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า AOMEI คุณจะเจอคำว่า AOMEI Backupper นะครับ Backupper เสร็จคุณก็มานี่เลยครับ มาที่ AOMEI พอเข้าหน้าต่างนี้มาเสร็จนะครับ มันจะมีทั้งตัวฟรีและตัวเสียเงินนะครับ ในที่นี้เราใช้ตัวฟรีก็พอนะครับ Backup Standard นะครับ คลิกเลยครับ ตรงที่คำว่าดาวน์โหลดเสร็จ เขาก็จะบอกนะว่าตัว Standard ทำอะไรได้บ้าง Professional Workstation นะครับทำอะไรได้บ้าง ในที่นี้ในการ Backup ตัวไฟล์ System Windows นะครับ เราใช้แค่ตัว Standard ก็พอนะครับ พอโอเคแล้วคุณก็มาคลิกที่ดาวน์โหลด freeware นี่นะครับ เป็นตัวโปรแกรมฟรีนะครับ ถ้าเสียเงินมันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาให้ใช้งานได้ คุณก็ลองอ่านดูกันนะครับ พอโหลดมาเสร็จใช่ไหมครับ กดติดตั้งเสร็จ ให้คุณเปิดครับ เปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ คุณจะเจอนะครับ AOMEI Backupper นะครับ p i s w e ให้คุณมาที่ Backup ครับ Backup เสร็จ คุณมาคลิกที่ System Backup เสร็จคราวนี้นะครับ มันจะเลือกให้เรา System เนี่ย Reserve เนี่ย Drive C นะครับ Drive ที่อยู่ของระบบ Windows ของเรานะครับ จะให้ไปตัว Backup เก็บไว้ตัวที่ตัว Drive ไหนนะครับ คุณก็เลือกเอาเลยครับ เลือกเสร็จ แล้วก็ Start Backup แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยนะครับ ก็รอจนว่ามัน 100% finish ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็มาได้มาจบที่ตัวโปรแกรม AOMEI นี่ครับ Backup Standard นะครับ ผมปั๊มทำอยู่ตั้งหลายวันนะครับ มัน fail ตลอดนะครับ เลยไปหาข้อมูลมาสรุปมาจบที่ตัวนะครับ AOMEI นะครับ Backup นะครับ เก็บตัวไฟล์ System ไว้นะครับ ไว้ใช้ในกรณีเกิดวันหนึ่งเครื่องคุณมีปัญหานะครับครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ